ปัจจัยอยู่ในหัน
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ
สบายดี
กับสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญ ห่อข้าวสากพี่น้อง มื้อนี้กัปตันป้าเมาแล้วก็น้องบูมเนาะมื้อนี้น้องบูมเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย สิลงใส่บาตรพี่น้อง ลงใส่บาตรทำบุญพี่น้อง ลงใส่บาตรทำบุญให้ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว พี่น้องเอ้ย
ได้ยังแน่
ใส่บาตรทำบุญกุศลพี่น้อง แน่น้ำยาทำอยู่ด้วย
ได้เต็มคันเลยพี่น้อง
เต็มขันเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวสแต็กมาแล้ว ใช้อ้ายได้จ้ะ
ไออยู่ทางวัดเพิ่นก็มีมาตรการเนาะ ไผไปก็ให้ผู้นั้นใส่ไผไปก็ให้ผู้นั้นใส่พี่น้อง แล้วก็ให้ใส่ผ้าปิดปากทุกคนนะพี่น้อง เดี๋ยวหาผ้าปิดปากก่อน
ปลาเมาเกียมพร้อม ไปทำบุญใส่บาตรน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อท่านผู้ชมเบิดสุขุสุขคน บ่ว่าสิเป็นทั้งลาวทั้งไทยอยู่ต่างประเทศอยู่สมองสุบอนเนาะค่ะ ประเพณี ของเฮาก็จะเดือน10เพ่ง เป็นบุญห่อข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะ
จิบเขาเดี๋ยวบอกตันเริ่มจิบเขา
ปิดปากก่อนเด้อเพราะว่า เพิ่นให้ ปิดปาก กันไว้ก่อนนะพี่น้องแต่ว่าบ่มี ทั้งใดดอกมีแต่บ้านตัวเองแต่ว่าไปรวมตัวกันเนาะหลายเบิดบ้าน ก็เลยปิดกันไว้ก่อน หักษา มาตรการให้ปิดปากก็ต้องปิดปิด
แม่ปูนาแม่ปุ้ย50,000โล โอ้
ตัวถุงบ่มา บันทึกเลยเหรอ บันทึกง่ายๆ
คือเฮาที่แท้
เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ลงใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ป้าเมาอย่าลืมเอาถุงเจ้าไปลงบัดนี้
ลงบ่
แน่ผ้าปิดปากคอยผ้าปิดปากคอย
อ่ะใส่หน่อยติ
<laughs>
ใส่ต่าง
มีเบาสันมา ซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเอ้ย
เอาทั้งใส่ทั้งซื้อทั้งกินติ ไป
ไปพี่น้องไปกันเลยบาดนี้ไป
เก็บรถ
ไปใส่อีกอ่ะนะ ห้องนางแต่ง ห้องนางแต่งห้องนางแต่ง โอ้ทหารยามหลายอีหลีพี่น้อง
จากกทม300 บาท300 บาทสาธุ มาโมทนาน้อยมีปัจจัยอยู่300 บาทคอยสมบัติมงคลเจ้าสู่แนว ท่านจะทานไปแล้วขอให้เป็นสมเด็จพระทองคำพระพังทองทองจะพุทธหวังดังมาโนดไว้ใจเจ้าปรารถนา เมเสริมบ้าน ນາຫອຍປັງ ຫຼືວ່າບ້ານເຮົານີ້ລະເນາະ ມີປັດໄຈຮ່ວມສັດທາບໍລິຈາກມາຢູ່ 5,000 ກີບ. ສາທຸ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນ
ປ້າໂຕ ຜູ້ສາວຄືງາມແທ້ວະ. ຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວໂສດກັບຜູ້ສາວໄອ້ມີຜົວ. <laughs> ໂສດ
ເພາະວ່າທຳການສ້າງນາ
ໂສດເລື້ອຍສູນະ
ເຈົ້ານັ້ນໄດ້ໂດຍດ້າມດັ່ງໃຈ
ໂສດເລື້ອຍເປື່ອຍ.
ພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາມາຕໍ່ຍອດ ບໍ່ໄດ້ຂາດ ບໍ່ໄດ້ບົກໄດ້ຂາດ ບໍ່ໄດ້ຂາດເປັນວັງ. ສາທຸ.
ຖ່າຍເອົາຜູ້ສາວດອກອັນນີ້ ຖ່າຍເອົາຜູ້ສາວງາມດອກອັນນີ້.
ແມ່ເດືອນ ແມ່ບາງ ເວລາ ແມ່ເດືອນ 5,000 ກີບ ແມ່ຫຼ້າກໍ 5,000 ກີບ.
ມີຕູ້ບໍລິຈາກບາດສະຫວັນພີ່ນ້ອງ.
ກີບ. ຄອບຄົວເພິ່ນນີ້ກໍມາເປັນຄຸ້ມເປັນຄຸ້ມ ຜູ້ລະ 5,000 ກີບ 5,000 ກີບເດີ.
ໂອ້ ຝົນກໍຕົກນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ໂດຍຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ.
ໃສ່ບາດບ່າວກັບຕັນພີ່ນ້ອງ
ໄຂ້ຫວັດໄອໃຫ້ເຫີນຫ່າງ ເດີ.
ເຕັມ
ອັນພະຍາດຕ່າງໆທີ່ຈະແມ່ນຢູ່ຂ້າງໃຫ້ໄລ່ຫ່າງຫ່າງໜີ. ຕໍ່ແຕ່ນີ້ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກ ອັນວ່າໂພຍໄພທຸກຢ່າສູ່ມີມາຕ້ອງເດີ. ທາງແມ່ບ້ານເຮົາ ສາທຸ.
ໂອ້ ບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດຄົນເຕັມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນຢາກເຮັດ ຄັນຢາກເຮັດຫາມໜັກຫາມໄດ້ບໍ່ລູກ? ເອງກໍຕາມ.
ພະ ພໍ່ບ້ານ ຕໍ່ຍອດ 10,000 ກີບ. ສາທຸເດີ. ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມີປັດໄຈຢູ່ 10,000 ກີບ 10,000 ກີບ. ສາທຸ ໃຫ້ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ສາທຸ.
ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຮົາ ບໍ່ວ່າຜູ້ຢູ່ໃກ້ຜູ້ຢູ່ໄກ ມີປັດໄຈມາຮ່ວມຊັບຊັກບໍລິຈາກນຳກັນ ນຳກັນມື້ນີ້ກໍໄດ້ ກາສາທຸ.
ບຸຫຼີ່ອີກເນາະ.
คนก็บ่ได้อยู่ใกล้กันนะพี่น้อง
แม่เตย 5,000 กีบ สาธุ มาต่อยอดอีก 10,000 กีบ แม่เตย แม่เตยคือเก่า
ขอเป็นสังกะรีวัดจักมื้อหนึ่ง
เพราะแม่หยัง แม่บับ แม่บับ เพิ่นก็มีปัจจัยอยู่ 5,000 กีบ สาธุ มาเทื่อนี้มีปัจจัยอยู่ 10,000 กีบ 5,000 กีบ ขอให้สมมาตรมุ่งมโนเจ้าปรารถนา
ถูดีๆ งามๆ งาม
ๆ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมนั้น ดึงดังมนุษย์ หากปรากฏเมืองคน
ถ่ายเอาผู้สาวก่อน
ได้เด้อ
ถ่ายเอาผู้สาว <laughs> อ้าว สาวฝน เจ้าคือบ่ใส่ผ้าปิดปาก น่าน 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 ใส่ขันไว้ สิใส่บาตรให้ยาคูพู้นแหล้ว คันแนวนี่
พวกข้าคิดว่ามาสวยแล้ว มื้อนี้ย้านบ่ทันใส่บาตร แล้วก็พอโสมใส่แต่เช้าๆ
ปาโต สะออนเด้เนาะ สะออนเด้ คู่กันเลยพี่น้อง แพ็คคู่ แพ็คคู่ แพ็คคู่
พี่น้องบ้านเฮา คันถ้าว่าผู้ใดบ่ทันได้ฝากชื่อเสียงเรียงนามเข้าในกองพระพุทธศาสนา ก็เชิญขึ้นมาทางศาลาหกคำเฮาไปเด้อ
คนก็มีแต่เฉพาะหมู่บ้านบ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย
ใผอยากกันมาฝากชื่อฝากเสียงนำอันท่าน อันท่านพ่อเลิศเฮา ก็อย่าลืมขึ้นมาทางเทิงเวที ขึ้นมาทางเทิงเวทีเด้อ ท้าว
เอื้อยไปใส่แม่ แล้วจะมาจับกล้องให้เฮา
พร้อมครอบครัวของเพิ่นมาจากบ้านดอนยาโนง เพิ่นอยู่ดอนยาโนง <laughs> มีปัจจัยอยู่ 10,000 กีบ 10,000 กีบ เป็นลูกหลานบ้านเฮานี่นะ
มาเด้อพี่น้อง ทำบุญนำกันเด้อ ใส่บาตรหยาดน้ำพี่น้อง บุญห่อข้าวสากเด้อ
สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮง
ตอนเพล ตอนสิสวยๆ ก็สิได้เป็นยายห่อข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะ
จากพี่น้องบ้าน
ก็สิมาอัปเดต อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีก
พี่น้องได้มาพ้องต้องกัน
ขอโทษขออภัยเด้อ ทางไอ้กัปตันว่าสิ
หลายดอกบ้านเฮา
ทางกัปตันว่าสิไปเฮ็ดไอ้คลิปอยู่บ้านในโนนสว่างเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ทางเอื้อยวาเนสซ่า กัปตันไปแล้วเพิ่นเลิกไปแล้ว เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าพี่น้อง กัปตันกินข้าวเช้า กัปตันกินข้าวแล้วอยู่เฮือนบ่าวแพงแล้ว ออกไปโลด เขาใส่แล้วเบิดแล้ว เขาเฮ็ดแล้วเบิดแล้วพี่น้อง บ้านโนนสว่าง เพราะว่าบ้านเพิ่นพระบ่มีเนาะพี่น้อง ไปมนต์พระมาแต่ทางอื่น
ว่างจะได้ก็มือ
ก็เลยไปบ่ทัน เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่เช้า กัปตันก็เวียกหลายเนาะ
ในสภาพของมือกะอย่ามัน อิงกับสภาพการเปลี่ยนไป ท้าวโอบต้น มาต่อยอดต้นสามัคคี มีปัจจัยอยู่ 15,000 กีบ ท่านโอบเฮาเด้อ ได้มาฮอดมาถึง อนุกรรมการก็ได้จดใส่พับสัตว์จับใส่บัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บุญกุศลส่วนนี้ให้มีแต่ความสุขเด้อ อันว่าโพยภัยทุกข์อย่าได้มีมาใกล้ แม่นวลมีปัจจัยอยู่
กดจึ้งให้เฮาดูอ่ะ กดจึ้งคลิปให้ดูนี่
นางนวลสองนวลในบ้านเฮา
กดจึ้งให้อ้ายแหน่
นวลพอ
กดจึ้งให้เฮาแหน่นี่ สิใส่บาตรเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้
สาธุ แต่ละผู้แต่ละคนก็บ่ได้มามือใด บ่ได้หงายมามือเปล่า แต่นำปัตตบัตรปัจจัยมาพร้อมพร้ำกัน กาสาธุเด้อ พ่อแม่ป้าเฮา น้าบ่าวอาวอา ทั้งตาทั้งยาย ทั้งเพจทั้งไลน์ ทั้ง FC ก็ยูทูบ ขอให้มีพร้อมพร้ำกันเด้อ อันว่าทุกข์จากนั้นให้เหินห่างไกลหนี อย่าได้มีโพยภัยสิ่งใดมาต้อง ขอให้เงินทองล้นเต็มถงล้นไถ่ จกถงใดก็ให้เป็นไปได้เต็มอ่างแต่เป็นเงิน การกุศลส่วนนี้ให้เป็นเสาแก้วสะพานทองฮองนั่ง ให้เจ้าสุขสมหวังดังมโนนึกไว้ใจเจ้าปรารถนาเด้อพี่น้องเฮา ให้มีอายุวัณโณสุขังพลังเด้อ ทุกผู้ทุกคนเด้อ ให้หอแจกเฮาได้ฮุ่งเฮงมาฮุ่งฮุ่งจักบาท
เหลือแต่ติบข้าวกับคนเนาะพี่น้องที่บ่ได้ใส่
น้อยเทศก็เชิญเฒ่าอีหยังตะกี้ โอ้ย
หาหม่องนั่งก่อนพี่น้อง
ก่อนสิตายก็ให้เห็นไฟฟ้ามโนเจ้า
แม่ แม่นี่
ก็บอกออก
<laughs> แต่ว่ากันนั่งอะนะ
ที่ได้นำเอาเงินมาทาน
มีแต่ไอ้
ขอให้มีบุญค้ำกุศล
ศิลวัตรแนวโฮมอันนี้
จุดประสงค์ดังมโนนึกไว้ใจเจ้าปรารถนาเด้อ แม่
โอ้ อยู่หน้าบ่อพุ่น
แม่กองก็ 5,000 กีบ
ฮะ
ไปทางใต้ก็ให้ได้เพิ่งเฮือ ไปทางเหนือให้ได้เพิ่งช้างเด้อ ท่านคือสองภาคข้าง เป็นผู้อุ้มโซยชูเจ้าเด้อ จะให้อุ้มหลายๆ สองภาคข้างก็ได้เนาะ ນະ ພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາກະຍັງເຫຼືອມາຢູ່. ໂອ້ຍ ຜູ້ຂ້າຊິໄດ້ເມືອປ່ອຍງົວສາກ່ອນ ຈັກຊິມາໃໝ່.
ຄົນຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກະເຢກະຢາກັນ.
ງົວແບ້ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກແຕ່ຄອກ ແບ້ກະຕາຖືກຝົນໜາວເມື່ອຄືນນີ້ກໍໄດ້.
ໂອ້ ບັນຍາກາດ <laughs> ຢູ່ຫ່າງໆກັນເດີ ຜົວກັບເມຍກໍຫ້າມນອນນຳກັນມື້ແລງນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມີໂອກາດດີ.
ໂອ້ ທີມງານເຮົາອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ຫ່າງຫາຍໄປເລີຍ. ປ້າ ຕຸພາບັດມາລີຢູ່ຍັງອັນນີ້ ພຸ້ນນະ ຍັງສີຕາບໍ່ຖອຍຢູ່ ພາມນະ ຫຼໍ່ບໍ່ມີວັນເລີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຮະ ຫຼໍ່ເລືອກໄດ້ບໍ່? ຮະ ເລືອກໄດ້ຢູ່ບໍ່ລຸງ? <laughs> ຟາມກະເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເບິ່ງ ເບິ່ງຄ່າວໆ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຍາດຕິພີ່ນ້ອງລວມໆກັນ ຊາວບ້ານນາໂມງເນາະ. ເດ້ ຫໍແຈກ ຫໍແຈກຫຼັງເກົ່າເຮົາມັນກະຊິຜຸພັງຫຼາຍປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ຫຼັງໃໝ່ແລ້ວເຂົ້າກະຄືຊິໄດ້ສານຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວເຂົ້າຄືຊິໄດ້ສານຕໍ່ ຊິເຮັດເທຄານ ຂຶ້ນໂຄງຫຼັງຄາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປທາງໄຮ່ທາງນາກໍໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານຄືກັນ.
ດອກໄມ້ງາມເດ້.
ທ່ານແສງ
ພໍ່ໃຫຍ່ວູ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວວຽກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍັງລອບທ່ຽງພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ຍັງລອບທ່ຽງກະ ຍັງລອບທ່ຽງພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຍັງລອບທ່ຽງພີ່ນ້ອງ.
ເນາະ ທຸກຕົວທຸກຢ່າງເກົ້າອົງຈະແຈ້ງການໄວ້ ໃຫ້ກຽມຂອງຢູ່ຂອງກິນໃນສັງຄະທານຕອນເຊົ້າເດີ ມາຕໍ່ຍອດຕໍ່ຫຍັງເນາະ.
ລອຍ
ຍອດຊ່ອຜ້ານັ້ນເພິ່ນເອົາມາມອບໃຫ້ເປັນມູນຄ່າ.
ຕິບເຂົ້າເດ້ ຕິບເຂົ້ານຳປ້າປາງບໍ່? ຕິບເຂົ້າອ້າຍໄດ໋ ນາຍບອຍລະມັ້ງ.
ຍອດຊ່ອຜ້າ ແລະພວກເຮົາກໍກຽມອາຫານການກິນແຕ່ລະຄອບຄົວ ມີຫຍັງ ມີຫຍັງ.
ຊົງຜົມເທ່ແທ້ມື້ນີ້.
ງາມບໍ່?
<laughs>
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າເປັນມື້ວັນ ຢາກໃຫ້ມາຜູ້ໜ້າຜູ້ຕາ ຜູ້ໃດທີ່ມາຕໍ່ຍອດຕໍ່ພະລະກຸສົນກໍແມ່ນມາເລີຍ ເພາະວ່າເຈົ້າພາບມາຈາກອາເມລິກາພຸ້ນ.
ໄປໃສມື້ນີ້? ໄປໃສ? ເປັນຈັ່ງໃດ? ໄອ້ ແລ້ວກໍແຍກຍ້າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດຫໍ່ເຂົ້າ ຫໍ່ເຂົ້າຕอนທ່ຽງເนาะ ຫໍ່ເຂົ້າตอนທ່ຽງກໍຊິມາຢາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຫວ່ານລົງ.
ຕາມເພິ່ນແຈ້ງການກໍມີສັດທາຈາກ USA ພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ ຖືວ່າໄດ້ນຳມາຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຜູ້ນຳມານີ້ກໍແມ່ນນ້ອງຄຳທອງເນາະ ຖືວ່າລູກໃນບ້ານຫວ່ານໃນສວນຂອງພວກເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນກໍໄດ້ຕິດຕໍ່ມາເນາະ ທາງທີມງານຢູທູບເບີເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ເອົາ ຖືວ່າເນາະ ມາກໍຢ່າລືມປັດໄຈພີ່ນ້ອງເຮົາໃນວັນສຸກຕອນເຊົ້າ ເພື່ອຕໍ່ຍອດຕໍ່ກຸສົນນຳເພິ່ນ.
ແจ๋ວພີ່ນ້ອງ
ເນາະ. ຈັ່ງຊັ້ນຖືວ່າຢາກໃຫ້ມາຫຼາຍແດ່ ເພາະວ່າເຮົາກໍຈະໄດ້ແຫ່ເນາະ ແຫ່ຍອດຊ່ອຟ້າທັງເກົ້າຍອດ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະໄດ້ທຳການຖ່າຍທອດສົດກໍວ່າແມ່ນເນາະ ເພື່ອວ່າ ໂອ້ ບ້ານເຮົານີ້ຢາກໄດ້ແທ້ບໍ່ເນາະ. ຖ້າວ່າມີແຕ່ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາລະ 10 ປາຍຄົນນີ້ກໍຖືວ່າມັນກໍຊິບໍ່ງາມ. ຈັ່ງຊັ້ນຖືວ່າແຜ່ບັນດາແຕ່ລະຄອບຄົວ ເຮືອນສີ່ກໍມາສີ່ ຄືກັບເຮົາມາໃສ່ບາດນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍຄືຊິບໍ່ເຫິງ ປະມານຄາບເຊົ້າເດີເນາະ. ຖືວ່າພວກເຮົາປະຕິບັດສ່ຳນີ້ກໍຄົງຊິໄດ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເດີເນາະ. ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຈະໄດ້ຖ່າຍທຳຄັກແນ່ ຖ້າວ່າເຮົາເຮັດແປໆບາງໆ ຫຼືວ່າມັນໜ້ອຍນີ້ກໍຊິບໍ່ຢາກງາມເນາະ. ອັນນີ້ຖືວ່າເພິ່ນມາທົດລອງເທື່ອທີໜຶ່ງທີສອງ ຖ້າວ່າເຮົາມີຄວາມສາມັກຄີໜັກແໜ້ນເນາະ ໜ້າຜາຂ້າງ ຖືວ່າຊາວບ້ານເຮົານີ້ຢາກໄດ້ດີເນາະ. ຕໍ່ໄປເພິ່ນກໍຈະໄດ້ມາປະມູນກ່ຽວກັບໂຄງຫຼັງຄາ ຫຼືວ່າອື່ນໆເນາະ. ຖືວ່າໃນວັນສຸກຕອນເຊົ້າຢ່າລືມ
ພີ່ນ້ອງ ທາງຮ້ານບ່າວກັບຕັນກໍທາສີແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາສີແລ້ວເລີຍເດີ. ຕົວນີ້ຊິເປັນສີຟ້າອ່ອນໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສີຟ້າອ່ອນໆ. ທາສີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ທາອ້ອມເບິດທັງນອກທັງໃນພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ປະຕູເນາະ ກັບກະໂລ ທັງລັອກຂອງກັບຕັນທັນໄດ້ຕິດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີເງິນ ໂຈະໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໂຈະໄວ້ກ່ອນ. ມີຄ່ອຍເຮັດ ບໍ່ມີກໍບໍ່ເຮັດ. ມາຮອດສ່ຳນີ້ກັບຕັນກໍຊິປິດຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເດີ ກົດໄລກົດແຊເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວກັບຕັນພີ່ນ້ອງ.
มื้อคืนนี่ก็ไปก้านกบมาก็มาปิ้งปลาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นวันศีลเนาะ ทางกัปตันก็คลำพี่น้อง
พี่น้อง บ่ได้ลงใส่บาตรนำหมู่ เตรียมของสิห่อข้าว
เตรียมของสิห่อข้าวพี่น้อง มีปิ้งกบปิ้งปลาเนาะพี่น้องเนาะ
กัปตันปิ้งไว้ให้มื้อคืนนี่
ปิ้งไว้แต่มื้อคืนนี่ โอ้ย มันปลาดุกนะ อุ่นก่อนเด้
อุ่นแล้วเบิดแล้ว เตรียมเฮ็ดแล้ว
เนาะ มาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิปิดคลิปเด้อ ฝากไลค์แชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัปตันเฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดี
โอ้ย ซื้อ